เคสนี้ค่ะ ตัดหนังหน้าท้องพร้อมกับดูดไขมันนะคะ แล้วก็ขอบแผลจะอยู่ที่ใต้ล่างบิกินี่ เราก็ยังไม่เห็นขอบแผล ซึ่งแน่นอนว่าไม่ต้องอายไม่ต้องเขินแต่อย่างใดนะคะ ผลแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ จากก่อนทำและหลังทำนะคะ เคสนี้เพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้น ใช้ชีวิตปกติเลย อาจจะยังมีอาการบวมบ้างหลังการผ่าตัดนะคะ ใครที่มีปัญหาหน้าท้องหย่อนยานหน้าท้องย้วย ไม่กลับไปสภาพเดิมหลังจากที่มีน้องนะคะ หรือลูกค้าที่เคยอวบนะคะ แล้วน้ำหนักลดลงมา หน้าท้องไม่เข้าที่ สามารถตัดหนังหน้าท้องเหมือนเคสนี้ได้เลยนะคะ ตัดหนังหน้าท้องพร้อมดูดไขมันนะคะ เคสนี้ทำกับคุณหมอฉัตรพลนะคะ ที่ Idoli Clinic นะ ใช้เป็นเทคนิคดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ และก็ผ่าตัดโดยแพทย์เฉพาะทางผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ สวยปลอดภัยต้องที่ Idoli Clinic นะคะ